ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON Fishing ครับ วันนี้ก็พาเข้าสวนเช่นเคยวันนี้จะเดินตีปลาช่อนในสวนครับ ดูกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้จะใช้เหยื่อ อ่าฝาลั่นครับอันนี้เป็นทรง jerkbait ฮะ พอดีขาไปตีที่เขื่อนมาแล้วขามันขาดครับ นี่จะลองเอา ทรงนี้มา <laughs> เรียกปลาช่อนดูครับว่าจะได้ตัวไหม ไปชมกันเลยครับผม ไป มีฟ้าหน้าน้ำเล็กน้อยครับวันนี้จะ ดูที่ว่าจะเจอตัวไหม มีลูกกระตุ้มแบบนี้ครับ อันนี้มี โอกาสมีตัว จะลองเปลี่ยนเป็นใช้แบบ เต็มตัวดู เป็นทรงแบบเต็มตัวดูนะ ไป หางน่าจะเรียก ความสนใจได้ดีกว่า โดนแล้ว โดนแล้วครับโอ้โห ตัวน่าจะเล็กครับผม น่าจะเล็กฮะ ไฟน่าจะเล็กนะ เอาใหม่เอาใหม่ ลองเปลี่ยนเป็น เหยื่อแอร์ไลน์ดู แต่ก็มีตัวเลือกให้เกมสนุกขึ้นครับ ครับเกมการตกปลา สีชมพูเลยแล้วกัน ทำให้การตกปลามีรสชาติมากขึ้นนะครับผม เหยื่อแอร์ไลน์ บายเด็กตกปลา ไปครับผม เหยื่อแอร์ไลน์เป็นเหยื่อลอยน้ำ ครับ มาอีกแปลงครับผม โอ้ยมีปลาช่อน เห็นไหมครับ เห็นเราก่อน ครับผม เนี่ยเปลี่ยนหมายมานี่แบบนี้สวยเลยครับทางมะพร้าวหล่นแบบเนี้ย นักล่าจะอยู่ใน ซุ้มมะพร้าวนี่แหละพวกทางพวกนี้นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไม่อยู่ มาตอด ไม่เข้าเบ็ด ไอ้ยา สอดไม่เข้าเบ็ด โอ้โห น่าจะกระสงครับ ใหญ่ด้วย สามสองสามทีไม่เข้าเบ็ด เอาไหมครับ ตามมาตามมาครับ ตามมาตรงหน้าผมเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน ตามเราไม่กัด น่าจะกระสงสงใหญ่เลยเลยครับ จะลองเปลี่ยนใช้ ฟ้าลั่นดูมั้งครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายไป นี่ครับ ฟ้าลั่นสีน้ำตาล ไปเลย หัวคลองหัวแยกคลองแบบนี้ครับ เน้ <coughs> นได้เลยครับนี่ไง โอ้โห <coughs> ดูดโดนหาง ไม่เข้าเบ็ด ไม่ทันขาดคำเลย ไม่ใหญ่ ไม่เอาแล้วครับเข็ดแล้วฮะ ไป ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเป็น ของเจนทูแล้วกันนะ ก็ดูแล้ว <coughs> ไม่ใหญ่ พอกัดโดนหาง ครับ ส่งเจนทูลงไปสำรวจ Fishing Easy จะเปลี่ยนเป็น ขาเตะดีกว่าครับผม เปลี่ยนเป็น แอร์ไลน์แล้วกัน ขาเตะเรียก ปลาสักหน่อยฮะ เพราะว่าน้ำใสๆนี้น่าจะนอนอยู่ ก้นคลอง ครับไป เอาอยู่ เอาแล้วครับผมเอา <laughs> โอ้ย ไม่เต็มอะ ไม่เต็มปาก อือหือ ไม่เต็มปาก เบ็ดเข้าไม่เต็มครับ ผมก็ซัดแล้วนะ อาจจะ วัดเร็วไปหน่อย ส่งน้อยไปนิดเนี่ย ไปครับตามหากันใหม่ครับผม เจอ อันนี้ไม้สวยมีต้นมะพร้าว ลูกกระตุ้มหรือลูกมะพร้าวที่หล่นลงไปแล้วมันเน่าฮะ จะเป็นที่แอบของปลาล่า ส่งไปสำรวจ ไป แน่ ไม่ใช่ อือ อือ เอ้า อยู่แล้วนะครับดูดลงไปแล้วนะ อือหือ ส่งส่งน้อยไป <laughs> ส่งน้อยไป ผมไม่เป็นกระสงฮะ ดูดปากมันเล็ก เพราะกระสงนี้โอกาสหลุด หลุดสูงถ้าส่งไม่ถึงนะ ถ้างับไม่เต็มเงี้ยงนะ ส่งเป็นปลากัดดุอยู่แล้วฮะแต่ปากเขาค่อนข้างเล็กนะ ตรงนี้ฮะ สวยเลยอย่างเงี้ยครับ ไง นั่นไง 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 เอา ปะโถเอ้ย <laughs> ติดทางครับผม ทางมะพร้าวเลยเนี่ยลากเข้ามาในนี้เลย วิ่งตามด้วยฮะ เอาไหมครับผม วิ่งสวนกลับมาเลยครับ ไม่ทันขาดคำ เป็นกระสงอะสภาพเนี่ยใช้ดูดดูดเนี่ย กระสงเขาจะดูดดูด ตับ ไซส์ใหญ่ด้วย ส่วนเขาวิ่งมาเนี่ยเข้าทางมะพร้าวเลย อ่าแล้วหมายสวยฮะไม่น่าไม่น่ารอดครับสภาพเนี้ย โอ้ โอ้โห กระสงยักษ์ครับผม โอ้โห ผมเห็นมันไล่มันแล้วล่ะ โอ้โห ว่ายมากัดเลยครับ อือหือ เห็นผมเห็นมันไล่มาแล้วก็ มาถึงตรงเนี้ย แล้วก็ผมก็ถอยออกมาไปกลับไปเขาย้อนกลับไปตรงนู้นอีกนะ ดุจริงๆครับผม ครับสำหรับอ่าทริปตกปลาวันนี้ล่องสวนก็ ขอปิดเพียงเท่านี้ครับ หนึ่งแต้มครับผมสรุปผล ก็มีกัด มีกัดหลาย อ่าหลายตัวเหมือนกันครับแต่ไม่เข้าเบ็ด ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะส่ง นานไปหรือว่าส่ง เร็วไป ตวัดตามที่ทุกท่านได้ ชี้แนะมาก็พยายามจะปรับปรุง ก็ขออภัยด้วยครับที่อาจจะ อ่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ติดเบ็ดไม่เข้าบักปลาทุกตัว ที่หมายทุกท่านได้ชมก็ ในวันนี้ก็มีผลงานหนึ่งแต้มครับผมสำหรับกระสง ที่หลุดไปผมว่าน่าจะเป็นกระสงนะ กระสงทุกตัวครับผมเพราะว่ามีอยู่ตัวที่ชาวิ่งเข้ามา ว่าเข้ามาชาร์จผมก็เห็นอยู่ครับ ก็ยังไงแต่วันนี้วันนี้ก็ใช้เหยื่ออยู่สามประเภทครับผม ก็ดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ช่วงเช้าผมก็ใช้อ่าฟาลั่น เป็นทรงอ่าเด็ดขาออกครับผม ครับผมก็แล้วก็อ่าเจนทู แล้วก็ อ่าเหยื่อแอร์ไลน์ เหยื่อทั้งสามตัวนี้ผมว่าก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่สำหรับ ผมว่าถ้าคลื่นน้ำคลื่นเสียง ลงอ่าก้นคลองผมว่า ตกปลาแอร์ไลน์นี่ ทำคลื่นเสียงได้ค่อนข้างดีการสั่นสะเทือนครับ ก็ได้ผลงานมาเป็นกระสง ครับผมไซส์ใช้ได้เลยครับ ยังไงก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆฮะแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย